โอเคก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพิธี Channel อีกเช่นเคย <laughs> โอเคกูอ่ะ ย้อนช่องดอพิธีเจ้า เอฟ ซี ชดาเทีย อ่าน้องๆก็ชิมั่วได้จีเดียวพิธีกูอย่ารออ่ะจ้อแน่ละมูอ่ากี่ขอกิจกรรมเชียนอ่าสลีกางเกงปีกนกแดงนะฮะอ่าแต่ว่ามันเข้าไม่ได้นะเออเออมันเข้าไม่ได้นะโอเคเออหนึ่งเขาชิไลนะเหรอวิธีกูชิปอเดียวเดี๋ยวหนึ่งเขาชิไลนะเหรอโอเคอันเดียวไปไปใช้กิจกรรมพิธีกูอยู่รอจ้อเนี่ยมู ใช้อ่ากล่องเชียร์จะนะเหรอแต่ชินะพิธีมั่วยอ อีปัวเก่าอลูเพชรอ่าอีปัวเก่าอลูเพชรอ่าแต่น้องนะเหรอกางเกงปีกนกแดงนะอืม พี่กดไปแต่ว่ามันเข้าไม่ได้ฮะ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ไอ้พิธีเฉพาะแทนโอริจานะเหรอพิธีเฉพาะแทนโอริจาเนี่ยช่วงนี้นอนแล้วนะเนี่ยเขาจีไลพิธีก็ไม่รู้นะเดี๋ยวกดออกก่อนนะอืมกดออกแล้วก็กดเข้าอีกครั้งดู เฮ้ย มันเข้าไม่ได้อ่ะ เอา <laughs> ไม่รู้เอาอย่าเนื้อเขาชิไลแล้วนี่วิธีเฉพาะแทนนะเหรอ ไอ้กดออกดิ กดออกแล้วก็ไปเข้าที่ร้านค้าดูมามันจะได้หรือไม่ได้นะอืม เดี๋ยวพี่กดออกก่อนนะอืม กดเข้าไม่ได้แล้วก็กดออกแล้วก็ไปที่ร้านค้านะโอเคไปที่ร้านค้าแล้วก็เอ้ยทำไมสัญญาณมันไม่ได้เนี่ยเออมันก็ออกมา หน้าหลักเลยโอเคเดี๋ยวก็กดเข้าไปเลย เฮ้ย <laughs> เอ้า ทำไมมันมันกดเข้าไม่ได้อะทุกคนไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพิธีด้วยนะเอออย่าลืมเป้ากูคอมเมนต์เคลียร์พิธีด้วยนะเออ <laughs> เออไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วเนี่ย <laughs> โอเคกิจกรรมใส่ฟรีนะเออรู้หน้าตาแล้วเดี๋ยวรู้หน้าตาไฟอุ้ย เอ้ยไม่ใช่หน้าตาไฟ หน้าตาสีม่วงนะเออก็มีน้องๆหลายคนทำมาหลายคนว่าพี่ เจมก็ให้มาแล้วทำไมเล่นไม่ขึ้นเลยอ๋อพี่ทีก็เคลียร์เนี่ยเตีย มันไม่ได้ถึงเวลานะเออเจอจีเอ็มมดตัวอันเดเสียในจีเตาเจอสีหาวนะอ่ะ รู้หน้าไฟเออรู้หน้าตาสีม่วงแต่น้องก็ยังรู้มัน อ่า หน้าตาเราจะได้รู้ของมัวหายชับเปล่านะอ๋อจงก็ชับเปล่านะจีเอ็มมดตัวฟรีนะครั้งนี้ก็ฟรีแต่ว่า อ่า ครั้งอื่นก็ไม่รู้ว่าจะเสียตังค์หรือไม่นะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวน้องนะยาม Kuv muaj noob coob leej noog tuaj tias ua cas ho tsis tau tau txais na. Ok, พี่ qhia nej tias hnub วันที่ kaum peb สิงหา na, hnub วันที่ kaum peb สิงหา ces อ่า จี เอ็ม yuav muab cek tuaj na, แล้วก็วันเดียวเท่านั้นนะ เออ วันเดียวเท่านั้น อ่า hnub วันที่ kaum peb xwb na yom, yog tias leej twg xav tau no ces ห้ามพลาดนะ ใส่ฟรี na yom, zoo nkauj tshaj plaws na yom. เออ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวละครใหม่ที่เติมมาเมื่อกี้นี้ อ่า เติมมาเมื่อกี้นี้ ชื่อว่าอะไรวะ ชื่อว่าลี เอ้ย ไม่รู้ละ โอเค สำหรับ เอา ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยว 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 ไม่ได้ ขอลาไปก่อนนะ อืม เดี๋ยวพี่เข้าไปดูอีกครั้งว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะ เปลี่ยนตัวละครนะ กางเกงปีกนกแดงนะ โอเค เดี๋ยวกดเข้าไปนะ อืม เฮ้ย อ้าว <laughs> มันไม่ได้จริงเว้ย เอ้า มันเป็นอะไรแล้ว มันมีการันตีนะ <laughs> มีการันตีด้วย แล้วเขาไม่ได้แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะใช้กูปักกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ พี ที Channel ด้วยนะครับ